ช่วงนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมล่าสุดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะไปติดตามกับคุณโกวิทบุญธรรมค่ะรายงานสดมาจากสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะคุณโกวิทเชิญค่ะ
ครับล่าสุดสถานการณ์น้ำท่วมเริ่มที่จะลดระดับลงแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังคงขยายวงกว้างในเขตตัวอำเภอแม่สายนะครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศมุมสูงกันนะครับ นี่คือย่านเศรษฐกิจสำคัญของตัวเมืองแม่สายนะครับหลายชุมชนนะครับอย่างน้อย สองถึงสาม ชุมชนตอนนี้ถูกน้ำท่วมขังสูงทีเดียวนะครับนี่เป็นผลมาจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่ตอนเหนือของรัฐฉานของเมียนมานะครับทำให้น้ำไหลเข้าท่วมย่านเศรษฐกิจอย่างเช่นตลาดสายลมจอยตลาดไม้ลุงขนหรือว่าจุดต่างๆนะครับที่เป็นย่านพาณิชย์ของเมืองแม่สายตอนนี้ถูกน้ำท่วมในระดับสูงบางจุดนะครับน้ำท่วมถึง หนึ่งถึงสอง เมตรเลยทีเดียวทำให้การใช้ชีวิตแล้วก็ การอยู่อาศัยของประชาชนนะครับ อย่างยากลำบากนะครับแล้วก็ติดอยู่ที่บ้านชั้นที่สอง ขณะที่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ที่จังหวัดท่าขี้เหล็ก ประเทศเมียนมาครับก็มีน้ำท่วมสูงเช่นเดียวกันย่านการค้าแล้วก็ย่านเศรษฐกิจตอนนี้ถูกน้ำท่วมขังสูงแล้วก็รถต่างๆนะครับไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ได้ทำให้ตอนนี้นะครับภาพรวมของทั้งอำเภอแม่สายแล้วก็จังหวัดท่าขี้เหล็กนะครับทั้งสองจุดนี้มีระดับน้ำท่วมขังที่ค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวนะครับ ส่วนภาพบรรยากาศสดในขณะนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาครับด้านฝั่งของจังหวัดท่าขี้เหล็กก็มีทางการของเมียนมาออกมาดูแล้วก็สำรวจความเสียหายแล้วก็น้ำที่ท่วมบริเวณพื้นที่เศรษฐกิจนะครับส่วนน้ำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้คือแม่น้ำสายนะครับยังคงไหลเชี่ยวกรากแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีสีขุ่นแล้วก็ไหลแรงนะครับแต่ว่าภาพรวมถือว่าระดับน้ำถ้าหากดูจากพนังกั้นน้ำจะเห็นได้ว่าตอนนี้ระดับน้ำค่อยๆลดลงพนังกั้นน้ำตอนนี้สูงกว่า จุดที่เป็นน้ำท่วมที่เคยน้ำท่วมก่อนหน้านี้แต่ว่าปัญหาใหญ่นะครับที่น้ำยังคงท่วมตัวเมืองแม่สายสูงอยู่เนื่องจากตลิ่งตรงจุดนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งพังทำให้น้ำท่วมโดยรอบของตัวเมืองแม่สายในขณะนี้ครับคุณพิมพิมลครับ
ค่ะคุณโกวิทคะสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบค่ะตอนนี้มีการอพยพหรือว่าโยกย้ายไปณจุดไหนหรือเปล่าคะ
เบื้องต้นนะครับก็จะไปพักอาศัยที่ตามวัดต่างๆอันนี้คือจุดแรกนะครับที่รองรับไว้แต่ว่าเท่าที่ได้คุยกับทางอำเภอก็บอกว่าส่วนใหญ่นะครับไม่อพยพออกมาจากบ้านเพราะว่าน้ำท่วมครั้งนี้ ถือว่าหนักกว่าหลายๆปีในรอบหลายปีชาวบ้านที่ผ่านมาเคยถูกน้ำท่วมประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงน้ำก็ลดแล้วแต่ว่าครั้งนี้ถือว่าน้ำท่วมข้ามวันข้ามคืนทำให้หลายคนนะครับก็ประสบปัญหาในเรื่องของอาหารการกินซึ่งก็ต้องเร่งเข้าไปดูแลแล้วก็ช่วยเหลือครับ
ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้ขอบคุณนะคะคุณโกวิทบุญธรรมค่ะรายงานสดมาจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ